ความเอยความรัก ตอนที่หนึ่ง หลายวันก่อนผมเห็นเรื่องราวความรักของกวาง นักร้องนำวง เอ บี Normal กับแฟนคลับ น้องเพลง ฝ่ายชายนำภาพคู่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วมาถ่าย Before and After ครั้นเมื่อน้องเพลงเป็นเพียงแฟนคลับที่คอยติดตามผลงาน รวมไปถึงดูคอนเสิร์ตของกวางในฐานะนักร้องขวัญใจ หากแต่วันนี้แฟนคลับท่านนั้นได้ทำฝันให้เป็นจริง โดยเลื่อนสถานะกลายมาเป็นแฟนกับกวางอย่างเปิดเผย โพสต์นั้นทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวความรักของตัวเอง ใครบ้างที่ไม่อยากมีแฟนเป็นดารา ผมชอบคนสวยแต่การมีคนรักเป็นคนในวงการนี้ ทั้งรายได้ที่สูงลิบทั้งความสวย รวมถึงชื่อเสียงที่โด่งดัง อาจทำให้อีกฝ่ายถูกตราหน้าว่าไม่คู่ควรก็เป็นได้ ผมชื่อศาสตรา แปลว่าอาวุธ ชื่อเล่นปืน ผมเติบโตมาในครอบครัวคนจีน อาม่าหรือยายอพยพมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ เข้าตำราเสื่อผืนหมอนใบแบบในละครลอดลายมังกรต่างกันตรงที่ว่าครอบครัวผมไม่ได้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่จนมีฐานะร่ำรวยจนเป็นเจ้าสัวแบบในงานเขียนของคุณประภัสสรเสวิกุล ครอบครัวผมมีฐานะปานกลาง ทาวน์เฮาส์สองห้อง ห้องนอนสามห้อง เพียงพอกับสมาชิกในบ้านห้าคน ผมเข้าเรียนในโรงเรียนใกล้บ้านที่มีชื่ออย่างสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี เป็นสาขาของสวนกุหลาบใหญ่ โรงเรียนชายล้วนแนวหน้าของประเทศ และคร่ำหวอดอยู่ในวงการของนักกีฬาของโรงเรียนเพราะชอบและใฝ่ฝันว่าสักวันตัวเองจะกลายไปเป็นนักกีฬาทีมชาติแบบที่เคยได้ลุ้นผ่านหน้าจอทีวี เวลามีรายการถ่ายทอดสดในมหกรรมกีฬาต่างๆ ชมรมกรีฑา ชมรมเทควันโด ผมเข้าออกสองชมรมนี้และฝ่าฟันการคัดเลือกต่างๆมากมาย ทุกเช้าผมจะต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อไปวิ่งรอบๆหมู่บ้าน และก็วิ่งหนีเจ้าเหล่าแก๊งสี่ขาที่คอยไล่กวดผมให้ต้องเร่งความเร็วเสมอ เพราะหากผมพลาดคงดูไม่จืดทีเดียว ตั้งแต่ผมเข้ามาเรียนก็มีเพื่อนสนิทคือกอล์ฟณภัทร หนุ่มตี๋ผิวขาวที่เห็นรอยยิ้มมาแต่ไกล เราทั้งคู่รู้จักกันในวันไปจับฉลากเข้าเรียนด้วยกันกอล์ฟนั่งติดกับผม ช่วงใกล้จะถึงคิว เราทั้งคู่จับมือกันแน่นลุ้นจนตัวโก่งพระเครื่องในคอและในกระเป๋าน่าจะเยอะกว่าคนที่ไปจับใบดำใบแดงเพื่อคัดเลือกเป็นทหารเสียอีก แต่เราก็สมหวังกันทั้งคู่ผมได้มาเจอกับกอล์ฟอีกครั้งในห้องเรียนชั้นม หนึ่งทับเก้า เราจึงกลายเป็นคู่หูกันตั้งแต่นั้น ช่วงเย็นหลังเลิกเรียนผมจะไปวิ่งวอร์มอัพเรียกเหงื่อกับทีมกรีฑา และก็ได้กอล์ฟที่มานั่งเป็นเพื่อนรอที่บ้านมารับเสมอ เมื่อกอล์ฟกลับแล้วผมจึงค่อยๆปลีกตัวไปซ้อมกับชมรมเทควันโด ซึ่งอาจารย์ผู้สอนเห็นแววและเอ็นดูผมเป็นพิเศษ หากแต่หนทางนี้ไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ ผมเจ็บตัวทุกวันจากการซ้อม รอยเขียวฟกช้ำ รอยจ้ำห้อเลือด เปรียบดังของสัมมนาคุณที่ติดตัวกลับบ้านทุกวัน พร้อมทั้งความเชื่อว่ารอยช้ำเหล่านี้จะทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นในทุกวัน ผมพยายามอยู่ถึง สี่ ปีจนกลายเป็นนักกีฬาตัวหลักของโรงเรียน และการได้ลงแข่งขันภายใต้ธงชมพูฟ้าทำให้ผมภาคภูมิใจ เงินเบี้ยเลี้ยงวันละ หกสิบ บาทที่ผมยอมสละเป็นค่าน้ำแข็งเพื่อให้เพื่อนทุกคนได้เย็นสดชื่นทุกครั้งที่ซ้อมเสร็จเพื่อนบางคนต้องกินนอนที่โรงเรียนเพราะมีภูมิลำเนาอยู่ที่ต่างจังหวัดและมาเรียนตามโควต้านักกีฬา เงินจำนวนนั้นจึงสำคัญกับพวกเขามาก ผมกลับบ้านราวหกโมงเย็นทุกวัน บางวันประตูหลังโรงเรียนก็ปิดแล้ว ผมจึงถนัดกับการปีนรั้วออกอยู่บ่อยครั้ง ด้วยพละกำลังและแขนขาที่ถูกเคี่ยวกำอย่างหนัก การใช้สองมือโหนตัวให้พ้นกำแพงจึงไม่ใช่เรื่องยากเลย ชีวิตผมวนเวียนอยู่แบบนี้จนกระทั่งผมพบเธอ นักเรียนม.ต้นพร้อมคอซองสีน้ำเงินเข้ม นั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อนก่อนถึงประตูทางออกด้านหลังโรงเรียน เธอก้มหน้าอยู่ผิวขาวดั่งหยวกกล้วย แขนขาเรียวเล็ก โดยเฉพาะปลายนิ้วเหมือนลำเทียน ด้วยเห็นว่าเป็นรุ่นน้องและในใจผมรู้สึกห่วงอย่างบอกไม่ถูก จึงเข้าไปสอบถามก่อนได้ความว่ารอคุณพ่อมารับ โรงเรียนผมไม่มีการปักชื่อและเลขประจำตัว มีเพียงอักษรย่อชื่อโรงเรียนที่ปักด้วยอักษรสีน้ำเงินว่า สกน ที่หน้าอกด้านขวาเท่านั้น ตัวปักสีน้ำเงินแทนความหมายของโรงเรียนรัฐ ส่วนสีแดงจะแทนโรงเรียนเอกชน ผอ.บอกว่านักเรียนทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ต้องมีชื่อและเลขประจำตัวให้ใครเห็น ทุกคนเป็นลูกสวนนนท์เหมือนกันหมด แต่ที่ต่างออกไปคือน้องคนนี้ไว้ผมยาวมัดรวบไปด้านหลัง ซึ่งปกติแล้วเด็กม.ต้นจะต้องตัดผมสั้นเสมอกับติ่งหู และจะไว้ยาวได้เมื่อเลื่อนชั้นขึ้นม.ปลายเท่านั้น ผมเห็นว่าเข้าช่วงโพล้เพล้ท้องฟ้าเริ่มกลายเป็นสีส้ม จึงทำทีนั่งอีกมุมของม้าหินตัวยาวเป็นเพื่อน จนพ่อของเธอขับรถเก๋งสีขาวมารับและจากไป ถึงเราทั้งคู่จะไม่ได้คุยกัน แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตผมต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเรื่องที่ผมไม่รู้จักน้องเน็ตซึ่งเป็นดาวโรงเรียนก๊อฟมันฟังแล้วก็หัวเราะแถมแซะผมว่าเชย ก่อนอธิบายเพิ่มว่าน้องเขาชื่อเน็ตไง ชื่อจริงธีรภัสสรอยู่มสองทับสิบสองน้องเขาโฆษณา พี ซี ที ไงดังจะตาย อะไรวะ พี ซี ที โถ่ยก็โทรศัพท์มือถือเครื่องเล็กๆที่ใช้เบอร์เดียวกันกับเบอร์บ้านไง พี ซี ที โทรศัพท์บ้านยุคใหม่เชื่อมโยงสายใยเดียวกันหรอ ไม่รู้จักอ่ะ ผมยังงงๆกับข้อมูลที่กอล์ฟให้มา ชอบน้องเขาอะเด้ พูดไปยิ้มไปตาเงี้ยเป็นประกายเชียว บ้า เจอกันแค่นั้นน่ะนะจะชอบ เอา เขาเรียกรักแรกพบเว้ย ผมส่ายหัวไปมาเชิงปฏิเสธ แต่กลับพบว่าใจตัวเองเต้นแรงมาก เลือดสูบฉีดมาที่หน้ารู้สึกร้อนเผา ราวกับไปวิ่งมาหลายกิโล ผมลืมบอกไปว่าโรงเรียนของผมแบ่งเด็กตามคะแนนสอบ ห้อง สิบสอง เป็นห้องคิงที่จะรวมหัวกะทิเอาไว้ทั้งหมดและไล่เรียงลงมา ฉะนั้นห้องที่เลขน้อยที่สุดก็จะรวมเอานักเรียนที่คะแนนน้อยไว้ด้วยกัน ไม่รู้ว่าเป็นผลดีหรือร้าย เพราะห้องเลขน้อยๆ นักเรียนในห้องก็น้อยด้วยเช่นกัน ส่วนมากมักจะโดดเรียนกันเป็นทิวแถว ครูก็ชอบนะ ได้สอนเฉพาะคนที่ตั้งใจ หลังกลับบ้านวันนั้น ผมนั่งกินข้าวอยู่หน้าจอ เปิดทีวีแทบทุกช่อง ทั้ง สาม ห้า เจ็ด เก้ารวมถึงช่อง สิบเอ็ด โชคดีที่ช่วงประมาณปี สี่สี่ นั้นยังไม่มีช่องทีวีเยอะเหมือนสมัยนี้ เปิดไปเจอช่องไหนมีละครก็เปลี่ยนไปเรื่อย เพื่อจะรอดูโฆษณาจนอาม่าของผมบ่น อาปืนอ่ะลือจะเปลี่ยนช่องไปทำไมวะ ว่าเท่าหิ้งอ่ะ ผมอยากดูโฆษณาครับม่านะนะ ลือนี่ถ้าจะเพี้ยน มีแต่คนเข้าอยากดูละคร แต่ลืออยากดูโฆษณาอ้าเสี่ยว อาม่าบ่นผมจีนคำไทยคำ แปลคร่าวๆว่าบ้าไปแล้ว ผมคงจะบ้าจริงๆนั่นแหละ ก็ไม่มีโฆษณา พี ซี ที อย่างที่ไอ้กอล์ฟมันโม้ไว้ให้ดูสักที ผมมาโรงเรียนในวันถัดมา กอล์ฟแซวผมตั้งแต่เจอหน้า หาโฆษณาของน้องเน็ตเหนื่อยไหมวะ ผมเดินหนีมันพร้อมกับอมยิ้ม ก่อนคิดในใจว่า ไอ้เพื่อนเวรหน้ากูติดรูปหน้าน้องเขาอยู่หรือไงวะ ช่วงสายในคาบว่าง ผมเป็นตัวแทนคณะสีประชุมงานกับรุ่นพี่ ชั้นม หก เพื่อเตรียมงานกีฬาสี เมื่อแบ่งงานกันเสร็จสรรพ ผมกับกอล์ฟได้รับมอบหมายให้ดูแลทีมแชร์บอลของรุ่นม หนึ่ง และม สอง สงสัยไหมครับว่าทำไมไม่มีม สาม เพราะม สาม กับม สี่ ต้องไปแข่งบาสเกตบอล ส่วนม ห้า กับม หก ก็ต้องแข่งแฮนด์บอล โรงเรียนผมแบ่งกันแบบนี้ครับ เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการทางกีฬาที่หลากหลาย และสอดคล้องกับชั่วโมงพละในแต่ละช่วงชั้นปี ผมทำจดหมายเวียนและขออนุญาตครูประจำวิชา เพื่อเข้าไปประกาศหานักเรียนตามห้องเรียน และห้องที่ผมได้เข้าไปก็คือห้องม สองทับสิบสอง ซึ่งเป็นห้องของน้องเน็ต ผมประหม่ามากในวันนั้น กอล์ฟดูออกจึงเป็นคนพูดแทนให้ ตอนที่เด็กๆเริ่มมาลงชื่อกัน น้องเป้าหมายของผมนั่งนิ่งไม่ไหวติงเลย ผมเลยส่งซิกให้กอล์ฟช่วยอีกครั้ง หลังกลับออกมาจากห้องนั้น กอล์ฟก็มาแจ้งข่าวร้ายกับผมว่า น้องเน็ตของมึงอ่ะ เขารับปากพี่บอยจะไปเป็นดรัมเมเยอร์และเชียร์ลีดเดอร์เว้ย พี่บอยชมรมเชียร์น่ะหรอ แต่ว่าสองงานนั้นมันใช้วันจริงนี่ ระหว่างเนี้ยมาแข่งแชร์บอลก็ได้นี่ โถยโถยไอ้ปืน ปากแข็งนักนะมึงอะชอบอะก็จีบสิเว้ย มัวชักช้าอยู่มาคอปดอนนะเว้ย กูเชื่อเรื่องพรหมลิขิตเว้ย พรหมลิขิตบันดาลชักแผ โดนให้มาพบกันทันใด พอพอจะเข้า